สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีแฟนๆ Call of Duty Modern Warfare ภาคล่าสุดทุกท่านนะครับ ตอนนี้ season สาม ก็ปล่อยมาได้ หนึ่ง อาทิตย์แล้วนะฮะ แต่ในคลิปเปิดตัวนี้เป็นของ season หนึ่งนะครับ กลัวหลายๆคนจะลืมกันนะครับ ต้องบอกว่า season สาม ที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลยนะครับ หลายๆคนที่ได้เล่นก็คงจะเห็นแล้วนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของตัว skin ตัวอาวุธเองนะครับ แล้วก็ tier ร้อย tier เนี่ยที่แต่ละอย่างเฮ้ยน่าได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ผมเองก็เสียตังค์ไปแล้วนะ เจ็ดร้อยสาม บาทสำหรับเกมนี้นะครับ season สามนี่มันน่าสนใจมากจริง วันนี้ที่เราจะมาพูดถึงกันก็คือในเรื่องของ killstreak ที่มีติดตัวไว้อุ่นใจกว่าอย่างที่ผมบอกนะครับ ส่วนตัวเลยเนี่ยชอบใช้ตัว VTOL Jet นะครับ โดยเฉพาะกับแผนที่เล็กๆเนี่ยจะทำให้เราคุมพื้นที่ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ และทำให้ทีมเราเนี่ยได้เปรียบคู่ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับสำหรับไอตัว VTOL Jet นะครับนะ VTOL Jet นะครับ Vertical Take Off and Landing นะครับ ก็คือเครื่องบินที่ขึ้นลงในแนวดิ่งได้ ถ้านึกถึงไอตัวตัว Harrier นะครับ แล้วก็ shoothouse ครับ map ที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ และถ้าเราปล่อยตัว VTOL ไปตรงจุด B ตรงกลางเนี่ย จะทำให้ทีมเราได้เปรียบคู่ต่อสู้ได้อย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะเป็นตัวอย่างในการใช้ VTOL Jet กับแผนที่ shoothouse นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันมีประโยชน์ยังไง Let's go ไปแล้วนะครับ จุดแรกเลยปกติที่นิยม claymore จุดนี้ แล้วก็ไปวางหน้าประตูครับ มันชอบโดนนะแปดในสิบครั้งเนี่ยวางทีไรได้เรื่องทุกทีนะครับ ตรงนี้ไปทางซ้ายทางขวากันหมดเลยเว้ย เดี๋ยวคุมซ้ายให้ มาหนึ่งต้องมีต้องมี เฮ้ย มาละมาละโอ้มันเล่นแก๊สไข่เน่า ผมก็มี กูก็มี ลุย แก๊สขมิ้น มันโยนมาอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องมาแน่นอน มา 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 นั่นไง ป้าคนเดิมมะวะ เดี๋ยวต้องมี เดี๋ยวต้องมีอีกหนึ่งโอ้โห ลองสังเกตดูมุมบนขวานะครับ มันยิงกันกระหน่ำเลยนะเม็ดแดงๆเต็มเลยนะ อยู่ทางขวานะครับทางซ้ายไม่มีใครเลยนะ ผมคุมซ้ายให้แล้วกัน <laughs> ไม่ค่อยลุย ไม่ค่อยบู๊ ไม่ค่อยบู๊ ชอบเผื่อฝั่งตรงข้ามมันจะมาแทงข้างหลังนะ เดี๋ยวผมจะได้คุมหลังให้นะ claymore อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนวะปกติใน map shoothouse นะครับ ปกติที่เล่นเนี่ยมันจะวิ่งกันเยอะพล่านมากเลยนะ แต่ครั้งนี้นี่มันเงียบๆยังไงชอบกลเนี่ยมานะมา ปกติต้องมี ปกติต้องมีอ้าวแก๊สไข่เน่า เอ๊ะนิยมใช้กันจริงนะไอ้แก๊สไข่เน่า มาหนึ่งหนึ่งไอ้หลังกำแพงตรงนู้นนะอืมไปแล้ววิลสันรถถังเล็กได้เปรียบแล้วลุยวิ่งตามไอ้วิลสันเนี่ยปกติจะจะได้ยิงนะป้าอ้าวสามคิว ตัวเดิมตัวเดิม มันเงียบเหลือเกิน ฉีกซ้ายไปดิ มีอะไรปะ เงียบ มันเงียบจริงๆเลยคุณผู้ชม ไปซุ่มกันอยู่ไหนเนี่ย เนี่ยมุมขวาอีกแล้วนะครับยิงเนี่ยไอ้เม็ดแดงๆกระพริบกระพริบปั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 บข้างบนเนี่ย โอ้โหขึ้น ขึ้นอยู่ทางขวาหมดเลยนะวิบวิบวับวับ วิบวิบวับวับกันอยู่ขวาตามตาม นั่นเห็นไหม claymore ได้ผลแล้วออกฤทธิ์แล้วนะครับ ไอ้ claymore ไอ้วิลสันนี่ก็ยังอยู่มันเงียบมากเลยนะมาไอ้ป้าคนที่สี่สี่แล้ว ตัวเดิมตัวเดิม โอ้มันจะมีนะคุณผู้ชม เกมสองเกมนี่มันจะเจอคนที่แพ้ทางกันอ่านตัวที่ห้า มันจะมีคนที่แพ้ทางที่จะเจอกันบ่อยๆนะครับ เอสิบโจมตีหน่อย เฮ้ย ไอ้ป้าคนเดิม โอ้โห มันจะมีคนที่แพ้ทางจริงๆนะครับก็อืมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกัน มันเงียบจริงๆมันอยู่ในบ้านกันบ้างวะไม่มีเลย เนี่ยอยู่ทางขวาอ่ะ มามาข้างคอนเทนเนอร์ข้างคอนเทนเนอร์ลุยไอ้ป้าไอ้ป้า โอ้ยได้แต้มจากป้าเยอะเลยไอ้ตัวนั้น บุกไปเลยเพื่อน คุมให้บุกไปเลยเพื่อนเออไปลุย เยี่ยม อยู่ทางขวาใช่ไหม ลุยหน่อยดิ ยิงกันตุบตับตุบตับตุบตับเลยทำไมไม่เจอวะ เฮ้ยกระสุนจะหมดเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด เอามือเอาปืนของไอ้ป้าเนี่ยแหละ m4 ซะด้วยเออติด scope ใช้ได้ใช้ได้ถ้า m4 เนี่ยเหมาะมือเหมาะมือ อืมซูมดีจริงๆ โดนโดนโอ้โหนิ่งๆเลยมาแล้วครับ VTOL จัดไป กลางแผนที่ครับ เฮ้ยใครยิงมาวะ เดี๋ยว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  นั่น VTOL ออกฤทธิ์เป็นไงทิ้งระเบิด โอ้เออไอ้ scope นี้ก็ดีเว้ยเดี๋ยวต้องไปแต่งแบบนี้มั้ง เฮ้ยใครวะใครวะ หลืบเนี้ยหลืบเนี้ยหลืบเนี้ยหลืบนี้หลืบ เอาแล้ว VTOL มาหกสิบเก้าแล้วจ้ะเจ็ดสิบเอ็ดแล้วจ้า ใกล้จะชนะแล้วนะครับก็เนี่ยพอมี VTOL ปุ๊บ สบายละ วิ่งซ้ายวิ่งขวาเนี่ยวิ่งป่วนเอ๊ะมัน ไม่เห็นฝั่งตรงข้ามเลยนะจริงๆ ไปมา มันคงหลบอยู่ในบ้านนะครับเวลามี VTOL มาเนี่ย นี่ไอ้ตรงนู้น เรียบร้อยนะครับก็จบไปแล้วนะครับกับ VTOL ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ VTOL นี้เป็น killstreak ที่พกติดตัวไว้อุ่นใจกว่าจริงๆนะครับวันนี้ก็ มีเท่านี้เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณที่ติดตามชมครับพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ